โอเค สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตสิ่งที่เป็นข่าวลือและน่าสนใจ ซึ่งมีโอกาสจะมาในอัปเดตหน้า หรืออัปเดตใหญ่ของเกม Counter สอง ครับ ในอนาคต โอเคมาก็เริ่มต้นนะครับ จะเป็นในส่วนของกล่อง Volatile Case ชื่อนี้แหละ อ่านอย่างยาก โดยที่เรื่องนะครับมันก็เริ่มต้นมาจากคนนี้เลยที่มีชื่อว่าอิสลาไม่ก็ไอลามั้งนะ ในแพลตฟอร์ม X มีการโพสต์ว่าในส่วนของตัวกล่องกิโลวัตต์เคสเนี่ย มีชื่อ Volatile อยู่ตามหลัง พร้อมกับฟังก์ชัน Connect with Arms Dealer โดยก็มีการคาดการณ์กันว่า อาจจะเป็นฟังก์ชันในการ dev อยู่ของทาง Steam หรือทาง Valve แล้วก็มีการหลุดออกมาครับ แล้วก็ในวันเดียวกันมีการค้นพบในส่วนของตัวชื่อไฟล์เกม ที่มีเขียนว่า Volatile อยู่ในชื่อตัวเกมครับ มีโอกาสที่กล่องต่อไปของเกม Counter สองเนี่ยจะมีชื่อว่า Volatile แต่ไม่แน่ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนได้ อันนี้ไม่มีใครรู้ครับ เป็นการคาดการณ์ไปเรื่อย เป็นข่าวลือ แล้วก็ในส่วนของตัวที่มีชื่อว่า Connect with Arms Dealer เนี่ย จะเป็นฟังก์ชันที่มีการวิเคราะห์กันว่า จะเป็นในการซื้อสกินของเกม Counter สอง ผ่านกล่องครับ โดยที่สกินนั้นก็จะไม่สามารถใช้ในการขายสกินหรือไปใช้ในการเทรดได้ครับ ก็คือเป็นสกินที่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากเก็บใช้คนเดียว ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของด่าน Cobblestone ครับ เป็นด่านที่ไม่ได้ยินชื่อนานมากตั้งแต่อัปเดตของเกม Counter Go เป็น Counter สองเนี่ยก็หายไปเลยครับ จนมาในปัจจุบันก็มีข่าวมาแล้วครับ ก็คือด่านนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการ Developer อยู่ครับ พัฒนาอยู่ ซึ่งในปัจจุบันก็มีการค้นพบในส่วนของตัว Material เนี่ยเป็น Snow Sparkle อยู่ในแมปนี้ครับ และมาพร้อมกับในส่วนของตัว Snow Layer ในไฟล์เกม ไม่แน่ด่าน Cobblestone เวอร์ชันหิมะตก แต่ก็คงไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมมากครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีด่านหิมะอยู่แล้วครับ อย่างเช่นด่านออฟฟิศที่แบบว่าแทบไม่มีคนเล่นในปัจจุบัน โดยที่ก็มีโมเดลออกมาเบื้องต้นนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวนี้ที่แบบเป็นโมเดลของหิมะในด่าน Cobblestone ซึ่งก็โพสต์มานานแล้วครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นานมากๆ มากันต่อไปที่เสื้อผ้าในเกม Counter สอง ครับ ใช่ครับเสื้อผ้าจะเป็นเกี่ยวกับชุดในการใส่ของเกม Counter สอง ครับ ของตัวละครเป็น cosmetic โดยที่ในปัจจุบันนะครับก็ไอสิ่งนี้เนี่ยมันมีแบบข่าวลือมานานมาก แต่ก็มันเพิ่งมาเริ่มดังในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวโค้ดของเกมเนี่ยมันเริ่มเจอเยอะขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเป็นสัญญาณที่ว่าการแต่งกายเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วครับ จากการดูไฟล์ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เป็นเกี่ยวกับตัวเสื้อผ้าหมวก กางเกง แว่นตา หน้ากากอะไรพวกนี้ครับ เตรียมตัวแฟชั่นจัดเต็มถ้ามาจริง ไม่แน่อาจจะเห็นแว่นตาละล้านก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งที่ผมไม่รู้ว่ามาทำไมเหมือนกัน จะเป็นเกี่ยวกับตัวลูกบอลทองคำในด่านรัดสอง ก็น่าจะมาแทนลูกบอลที่มีอยู่ในเกมนะครับ ลูกเดิมเลยลูกนั้นแหละ ตรงฝั่ง T-Base ในปัจจุบันนะครับก็ไม่ได้มีประกาศว่าจะมาในตอนไหน แต่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมาในช่วงของการรับรางวัลบอลลงดอร์ หรือไม่ก็งานแข่ง FIFA World ครับ และสุดท้ายก็จะเป็นด่าน Cache ที่มีการประกาศออกมานานมาก แต่ก็ยังไม่มีการปล่อยสักที ไม่รู้รออะไรอยู่ map ก็เสร็จแล้ว เกมก็พร้อม ก็นั่นแหละครับ ในปัจจุบันประมาณเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศข่าวเกี่ยวกับด่านนี้ว่า มีการค้นพบการแก้ไขรีเมคไฟล์เกมเนี่ยให้มันดูดีขึ้นนะครับของทางวาวเลย โดยก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ลือแล้วลืออีก ลือจนไม่มาสักที ซึ่งจากที่มีการกล่าวไปก่อนนั้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เป็นข่าวลือในปัจจุบัน และไม่แน่ในการอัปเดตรอบหน้าที่อันใหญ่เนี่ยอาจจะมาพร้อมกันทีเดียวได้เลยครับ ทั้งแบบเสื้อผ้า กล่อง หรือจะเป็นด่านใหม่ก็เป็นได้ครับ ประมาณนี้ครับ มีคำถามสามารถคอมเมนต์ได้เลย คลิปนี้สวัสดีครับ บาย